มาพูดถึงคู่แมนซิตี้ในคืนนี้นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งสองทีมนั้นเคยเจอกันมา ทั้งหมดนั้นแมนซิตี้ ทำได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ ชนะได้มากกว่า เกมในลีกนั้นแมนซิตี้เอาชนะมาได้ สามนัดนะครับ มีเพียงเสมอหนึ่งนัด ส่วนเชลซีนั้น ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ มีแพ้ไปแค่เกมเดียวใน 5 นัดหลังสุดนะครับ ส่วนตัวผู้เล่น หลักๆที่คาดว่าน่าจะลงสนามของแมนซิตี้นั้น หน้าเป้าจะเป็นอีลิงฮาแลนด์ ตรงกลางเควินเดอบรอยน์ แบร์นาโดซีวา ฟิลโฟเดน ซาวินโย ส่วนเชลซีนั้นก็จะมีโคลพาลเมอร์ นิโคลัสแจ็กสัน โนนี่มาดูเอเก้ มาร์คกูกูเรยาส่วนผลที่คาดว่าจะออกมานั้นก็คือแมนซิตี้ กับเชลซีคู่นี้จะสู้กันอย่างสูสีนะครับ และจะเป็น ผลออกมาน่าจะ ออกไปทางเสมอหรือเชลซีอาจจะชนะได้ในเกมนี้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ ยังไงก็ฝากกดติดตามนัสซี่ฟุตบอลให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ